เอ๊ะ ดังดัง
ข้างหลังเสียงมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เมื่อพี่คิง
ครับ
เมื่อกี้เพลงมันดังผมขอแบบไม่มีเพลง
ฮะ
โอ้โห เอ้าขอเสียงเขตสองหน่อยแล้ว เขตสอง
ข้างหลังข้างหลั
ข้างหลังข้างหลัง
ง ข้างหลังข้างหลัง เป็นไงเป็นไง
รัชนกสุขประเสริฐเขตสองครับเชิญครับ
น้องน้องๆด้านหลังนะคะ แล้วก็ในตลาดนะคะ อยากให้สสพื้นที่ขายหน้านะคะ ช่วยกันมากรี๊ดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ไหนขออีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอเสียงดังๆให้เขตสองสมุทรปราการหน่อยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ได้ขึ้นมายืนอยู่เวทีนี้อีกครั้งหนึ่งหลังจากสสปีหกหกมา ก็วันนี้วันที่หนึ่งกุมภานี้อบจเราจะมีการเลือกตั้งไม่ได้เลย วันนี้ต้องมากราบขอคะแนนเสียงพ่อแม่พี่น้องอีกครั้งหนึ่ง สสได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสมุทรปราการอย่างถล่มทลายจนเป็นส้มทั้งจังหวัด รอบนี้หนึ่งกุมภาโชว์ส้มทั้งจังหวัดอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ อ่ะได้ <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้เราสัญญากันแล้วนะว่าได้นะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้น้องสจในเขตสิบเอ็ดแนะนำตัวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันกอยกชกรวิทยาชำนาญกุลค่ะ ผู้สมัครสอบจนะคะ เขตตำบลไทยบ้านใหม่ หมู่สอง สาม สี่ แพร่กษา หมู่สาม หมู่หกค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ ผมมนัสเอียดสำอางครับ ผู้สมัครสอบจอำเภอเมืองเขต สิบสอง ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมธนพัฒน์ธนเจริญนะฮะผู้สมัครสจอำเภอเมืองเขต สิบสาม เบอร์ สาม ครับพี่น้องครับ อยากจะถามพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ฮะ อบจตอนนี้สีอะไรครับ เราอยากจะเปลี่ยนสีเขียวเป็นสีส้มได้ไหมครับพี่น้อง ขอเสียงอีกนิดนึงนะครับ เพิ่มอีกนิดนึง เราจะเปลี่ยนอบจจากสีเขียวเป็นสีส้มได้ไม่ได้ ได้ไม่ได้ เยี่ยมมาก เพราะฉะนั้นนะครับ ขอแรงสนับสนุนพ่อแม่พี่น้อง วันเสาร์ที่หนึ่งกุมภากาให้เปลี่ยนเข้าคูหากาเบอร์ เข้าคูหากาเบอร์ เพราะฉะนั้นเขต สิบสาม อำเภอเมืองกาเบอร์สามทั้งสองใบ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องมากครับ
ครับ เสียงอาจจะแห้ง เดินหาเสียงตลอด <coughs> นะครับ ร้อยตำรวจเอกเทียมศิลป์จิตพงศรีผู้กองช่วยครับ ลูกหลานติดยารีบแจ้ง เรามีโครงการที่จะทำศูนย์บำบัดชุมชนของคุณหมอเอ็กซ์วันนี้ได้รับเกียรติและได้รับโอกาสจากพรรคประชาชน ขอพูดอีกนิดนึงว่า พรรคนี้ไม่ซื้อเสียงไม่โกงเลือกตั้ง สอง เปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามา สมัครนะครับ ผ่านการคัดกรอง ไม่ใช่เป็นตำนานในการเขาเรียกว่าสืบทอดทายาทของเราเปิดกว้าง ผมจึงรับโอกาส และสำคัญโครงการที่เกี่ยวกับยาเสพติด เราเป็นวิทยากรอยู่แล้ว เราจะช่วยพ่อแม่พี่น้อง มีลูกหลานติดยาจะร่วมกับคุณหมอทำโครงการนี้ครับ เบอร์สี่เขตสิบสี่
เดี๋ยว ในขอในเมื่อมามาเจ้าของเขตจบง่ายๆไม่ได้ค่ะเขตนี้ขอขอไม่เกินห้านาทีค่ะขอไม่เกินห้านาที จะเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่า ผู้สมัครทุกท่านที่ยืนอยู่บนนี้ฟ้าการันตีว่าทุกคนมีคุณภาพและผ่านการรับรองผ่านการกระบวนการคัดสรรของพรรคมาอย่างแน่นอนน้องกอยนี่เลยอดีตผู้ช่วยสสติดตามตัวสสมาตลอดสะพานลอยแพร่กษาบอกสสพูดแล้วพูดอีกพูดให้หน่อยกระทู้พูดให้หน่อยกระอาหาลือเรื่องสะพานลอยอยู่ไหนนี่เลยน้องกอยกฎชกร คนถัดมานี่ค่ะไม่พูดถึงไม่ได้เลย เขตพื้นที่นี่อันนี้ผู้ติดตามสสเก่านะคะผู้ติดตาม มาบอกว่าสส ในเขตพื้นที่ผมเนี่ยชาวบ้านบอกว่ามีตัวเงินตัวทองเยอะมากแล้วมันก็ทำลายข้าวของกัดประชาชนเสร็จปุ๊บสสเอาไปพูดในสภาทุกวันนี้พลกปลดล็อกสัตว์คุ้มครองเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ณนี่เจอกันครั้งแรก ประทับใจมากพี่ณเดินมาบอกผมว่าสสครับครั้งหนึ่งในชีวิตผมอยากเปลี่ยนอาสาให้เป็นอาชีพแต่ถ้าผมเป็นคนธรรมดาผมไม่รู้จะเปลี่ยนยังไงช่วยส่งพี่ณไปเปลี่ยนอาสาเป็นอาชีพได้ไหมคะ เลือกเบอร์อะไรคะ
เบอร์สาม
เบอร์สามนะคะ
เบอร์สาม
นี่เลยอีกหนึ่งคนเมื่อกี้เขาขายของเขาไปหมดแล้วรู้จักแกเพราะแกเป็นวิทยากรอบรมผู้บำบัดยาเสพติดทุกวันนี้สมุทรปราการยาเสพติดเป็นไงคะ ส่งแกไปเป็นสจ จะได้ไปช่วยจังหวัดไปช่วยดูแลลูกหลานเราให้ห่างไกลยาเสพติดเลือกเบอร์สี่ได้ไหมคะ หนึ่งกุมภาเลือกนายกอบจเบอร์อะไรคะ
สาม เบอร์สาม
ส่ง เบอร์เบอร์สามค่ะเบอร์สามนายกเบอร์สามค่ะใจเย็นๆนะคะบัตรสีชมพูกาเบอร์สามบัตรสีเขียวทุกท่านดูหน้าหน่วยนะคะเพื่อไม่ให้ไม่ให้เป็นการสับสนทุกท่านคะหนึ่งกุมภานี้ปลายปากกาของทุกท่านทำสำเร็จมาแล้วหนึ่งครั้งส่งสสสมุทรปราการแปดคนแปดเขตไปแล้วรอบนี้ส่งนายกอบจที่ชื่อนพดลส่งสจสามสิบห้าคนสามสิบห้าเขตของเราไปเป็น
เบอร์สามฮะ
สจ
สจนามพรรคประชาชนค่ะไม่มีใครเล่นด้วยเลยอ่ะพิธีกรอ่ะ
ครับผม
อ้าวไม่รู้
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มีใครเล่น
เดี๋ยว
ขอขอ
ด้วยเลย
เห็นเห็นเขาจริงจังเดี๋ยวพี่นะเชิญข้างหน้าหน่อยพี่นะ
เดี๋ยวขอแก้ขอแก้กราฟิกก่อน
อ่า ขอเด่นๆเลยพี่นะผมเนี่ย
ขอขอเด่นๆเลยแก้กราฟิกหน่อย
อ่าทีมงานเขาขอกราบประทานอภัยมาแล้วนะครับพี่นะเบอร์
ครับผม
เบอร์
สาม
อ่าแต่ในจอขึ้นเบอร์เออเปลี่ยนทันที
พี่พี่พี่น้าเขตอะไรนะครับพี่
เขตสิบสามเบอร์ครับ
อ่าแนะนำตำบลอะไรครับพี่ พอดีเบอร์ผิดบนเวทีแนะนำนะครับ
เขตสิบสามเบอร์สามนะครับตำบลบางปูใหม่มีหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่หกหมู่เจ็ดหมู่เก้าหมู่สิบ
ครับผม
ตำบลท้ายบ้านหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สี่ครับผม
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นอยากจะแจ้งพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ครับสมุทรปราการ
นะ
มีงบประมาณ หนึ่งในสามเนี่ยของประเทศที่มากที่สุดเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเกิดมาเนี่ยถามว่าสมุทรปราการมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม
ครับผม
ไม่มีถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นหนึ่งกุมภากาให้เปลี่ยนจากสีเขียวเป็นสีส้มได้ไม่ได้
ไม่น่าให้ไหมเลย
ไม่เป็นไรครับได้ขอเสียงดังๆ
สุดยอ ด
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
จะเปลี่ยนสีซะแล้ว อ่ะไม่เป็นไรพี่คิง
อ้าว พร้อมหรือยังครับ
เฮ้ย
พร้อมยัง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อะไร
ไอ้ sound engineer มันมีอะไรกับเขตนี้ป่ะมีการซื้อเสียงกันหรือเปล่าวะ
อะไร
เขตอื่นเพลงไม่ดังอะเขตนี้ก่อนเปิดตัวเพลงมาก่อน
เขตไหน
อ๋อแค่สอสอสวยไอ้นี่เปิดเพลงเลยเว้ย
ไม่เขตนี้เขาเป็นตั้งแต่ตอนลงสสอยู่แล้ว
ใช่
ปีหกหกก็อย่างนี้เขตนี้ก็น้องสาวผมเหมือนกัน
เออ น้องผมด้วยเออ
นะเขตนี้เมื่อกี้ก็น้องสาวผมเขตนี้ก็น้องสาวผมไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
เล่น เล่นมุกได้ไหม
วอร์มเสียงก่อนวอร์มเสียงให้เขตนี้ก่อนขอ